มีคนถามกันเยอะครับ บางคนแกะพัดลมแกะไม่ได้ วันนี้ผมมีอีกตัวหนึ่งมันเสีย ก็เอามาทำให้ดู อาการคือถ้าเสียบปลั๊กกับสำหรับเครื่องนี้ สังเกตปุ่มปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับเนี่ย ไม่ค่อยหมุน ไม่ค่อยหมุน เลขหนึ่ง เดี๋ยว ผมจะลองแกะให้ดู ไอ้ตัวนี้มันจะแกะอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าดูเนี่ย สังเกต เกตฮะว่า เงี่ยงมันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยครับ ถ้าสำหรับรุ่นนี้นะครับจะอีกแบบหนึ่งผมก็ง้างดึง ดึงอย่างเงี้ย ดึงอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูจะดึงให้ดูนะครับ รุ่นนี้รู้สึกจะแกะปุ๊บหลุดเลย เดี๋ยวให้ดูกัน ใหม่ขอตั้งกล้องกัน ดึงแล้ว ไอ้ตัวข้างบนมันก็จะมีนี่อยู่ เงี่ยงล็อกเนี่ยสัก ส่วน ส่วนมากก็ดึงข้างล่างขึ้นมาก่อน เดี๋ยวให้ทายให้ดูเลยนะ ไอ้รุ่นนี้ครับมันจะอีกแบบหนึ่ง ไม่ต้องตกใจ มันหลุดเป็นชิ้นๆไม่ต้องตกใจ เราก็มาดูกันว่า เทคนิคเดิมครับ หมุนอย่างเงี้ย ไอ้พัดลมจะหมุน หมุนอย่างเงี้ย อุ้ยตก หมุน คราวนี้ ก็ผมก็จะถอดนี่มา ปกติต้องทำความสะอาดออกก่อนนะ แต่ว่าไอ้เหล็กเห็นมันแกนนะแกนนะมันจะฝืดมาก ฝืดนะหมุนไม่ได้ เราก็จะใช้ตัวนี้เลย อันนี้ซื้อจากเซเว่นนะ แปดสิบเก้าบาท ก็ มาลองดู ฉีดนะ ฉีด ฉีดตรงนี้ ให้ดูชัดๆ ฉีด ฉีดตรงนี้ฮะ ฉีดตรงนี้ แกนข้างในมัน รูด ฉีดไปปุ๊บนิดนึงก็ เอาใบพัดใส่ ใส่ไปเลยครับอย่างเงี้ย เราลองหมุนดู เอาลื่นยัง นี้ผมขอลัดขั้นตอนไม่ทำความสะอาดนะครับ ว่ามีคนถามกันเยอะ บางรุ่นแกะไม่ออกเหมือนคลิปแรก เห็นไหมว่าถอดถอดมาคนใส่ใส่กลัวไม่ล็อก ใส่รูตรงรูก็เสียบเข้าไป หมุนกึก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 อย่างนี้มันก็ไม่ต้องทำอะไรมันก็เข้าปกติละ ใส่นี่ก็เหมือนเดิม เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ใส่ก็กดแต่ไอตอนใส่นี่จะหมุนงี้ เดี๋ยวใส่ฝาให้ดูใส่ฝาบางคนจะติดเรื่องฝาขอดูก่อนนะว่า ซ่อมเสร็จแล้วมันหมุนยังไงผมเสียบปลั๊กแป๊บ กดปุ่มเลขหนึ่งอันนี้ฉีดน้ำมันแล้วก็กด นะครับแต่เวลาทดลองจริงนี่แนะนำให้ ปิดฝาก่อนแล้วค่อยเสียบปลั๊กนะครับ รุ่นนี้ใส่รุ่นนี้ค่อนข้างใส่ลำบาก จริงๆมันไม่หลุดแต่ผมเอามันหลุด ก็ ขอใส่ตัวนี้ก่อน ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นี่ นี่อยู่สังเกตเหล็กเหล็กอยู่ตรงนี้ผมก็เอาครอบเข้าไปก่อน บางรุ่นจะอีกแบบนะแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเลื่อนดู น้อยเห็นไหมว่าไล่ดู เข้าล็อก คราวนี้ก็เรามาลองกันใส่ดู ดูเหมือนผมจะประกอบผิดแป๊บนึง ประกอบใหม่ประกอบใหม่เมื่อกี้ประกอบผิด เอาใหม่ฮะเอาใหม่เอาใหม่เริ่มจาก แก๊ปเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวเอาตัวหนังสือไปข้างบน ก็เลื่อนไปอย่างนี้ ก็เลื่อน เห็นไหมว่ามันจะมีเงี่ยงข้างหลังอยู่ก็เอา ใส่นี่เกี่ยวเข้าไปก่อนได้เลย ตรงนี้ผมทำผิดขั้นตอนไปนิด ไม่เป็นไร มาตก ใส่ตัวนี้ก่อนให้มันเข้ากัน โอเค เรียบร้อยคราวนี้เรามาลองเสียบปลั๊กดู ซ่อมเห็นเห็น ไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับพัดลมอยู่บ้าน บางทีฝุ่นเยอะก็ทำความสะอาดได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องส่งช่าง เนี่ยสังเกต ซึ่งเครื่องเครื่องนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนคลิปแรกนะครับ คลิปแรกต้องง้างลง แต่ตัวนี้จะง้างอีกแบบหนึ่ง